ฝนเพิ่งหยุดนะครับ ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ใบที่สองกลาง เนี่ยครับ ฝั่งนี้กลางก็หมดแล้วนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กลาง เดี๋ยวให้ดูนะครับ พื้นที่ที่ฝนไม่ตกนะครับ ก็จัดการ สะสมอาหารโลดนะครับ โลดนะครับ ใบแบบนี้จัดการได้เลยนะครับ พื้นที่ที่จะลงสาร ถ้าไม่มีฝนมั่นใจว่าฝนหยุด ยี่สิบ วันขึ้นไปจัดการได้เลยนะครับ แต่ผมจะทำอีกหนึ่งชุดใบหลังจากนี้นะครับ เพราะว่า ไม่อยากให้ชนกับฝั่งจันทบุรีนะครับ แต่ถึงจะพ่นสารยังไงก็ยังพ่นไม่ได้นะครับ เพราะว่าฝนยังไม่หมดนะครับ ก็สรุปว่า ใบชุดสอง พื้นที่ที่ผมอยู่นะครับ ทำสาร ไม่ work นะครับ ไม่ work อาจจะ เสียตังค์ฟรีนะครับ ว่าฝนเยอะนะครับ อันนี้สำหรับพื้นที่ผมอยู่นะครับ สงขลานะครับ รัตภูมิเนี่ย อันนี้ถ่ายให้ดูนะครับ ใบใหม่เยอะมากนะครับ ใบใหม่เยอะมาก สี่ต้นนี้นะครับ เพราะว่า ตอนที่ติดลูกมันโดนเพลี้ยหอยนะครับ อันนี้ผมจัดการสะสางเรียบร้อยนะครับ อันนี้มาให้ดูนะครับ อันนี้ร่องรอยจากเพลี้ยหอยนะครับ ตอนใบแรกนะครับ ตอน ตอนที่เขาติดลูกนะครับ อันนี้เท่ากับว่าเป็นใบชุดแรกเขานะครับ เนี่ย อันเนี้ยนะครับ แล้วก็อันนี้ชุดที่สองเขานะครับ เห็นไหม พอเขาหายจากเพลี้ยหอยเนี่ยนะครับ ใบก็จะ อันนี้อิทธิพลจากฝนด้วยนะครับ ไนโตรเจนเยอะ ไม่ได้พ่นอะไรเลยนะครับ มีแต่พ่นยาแมลงไปสองครั้งนะครับ รักษายอด ที่เหลือก็ต้นซ่อมนะครับ สุดท้าย นะครับ ต้นซ่อม อันนี้ก็พ่นไป รอบหนึ่งนะครับ สุดท้ายก็ริมสวนแล้วนะครับ ให้ดู ต้นนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นนวลทองจันทร์หรือพวงมณี ผมไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ ข้างล่างสุดก็อีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นต้นซ่อม เถาวัลย์ขึ้นแล้วนะครับ มีกล้วยด้วย กล้วยป่านะครับ ก็ข้างล่างก็เป็นลำธารเล็กนะครับ ฝั่งหนู ด้านลำธารฝั่งหนูก็เป็นสวนของอีกของญาติอีกเจ้าหนึ่งนะครับ แล้วก็ มีทองย้อยฉัตร ฝั่งนี้ก็เป็นทุเรียนเล็ก ผมเพิ่งลงไว้นะครับ อันนี้อย่าเพิ่งตกใจนะครับ เราไม่ไม่ได้ตัดหญ้า ส่วนใหญ่ไม่ค่อยตัดนะครับ ช่วงนี้จะไม่ทำอะไรเลยนะครับ มีแต่ต้นทุเรียน ฝนเยอะนะครับ ปกติ จ้างเขาพ่นยานะครับ ที่สวน จะไม่ค่อยตัดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าไม่ค่อยคุ้มนะครับ ตัด เกือบ สามพัน นะครับ สัปดาห์หนึ่งยาวเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ใบชุดที่สองนะครับ อันนี้ถ่ายชมกันนะครับ เพราะว่าไม่มี คอนเทนต์ใหม่ๆทำนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในการสะสมอาหารนะครับ ของทางใต้นะครับ ก็ จัดการได้เลยนะครับ อันนี้ต้นผมต้นนี้อ่ะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เฉลยว่ากี่ปี ต้นนี้ เข้าสู่ปีที่ห้านะครับ เราขุดมาจากหลุมอื่นนะครับ อันนี้ก็ใบ อลังการมากชุดที่สอง โอเคนะครับ ก็ลองดูนะครับ เนี่ยเห็นไหมผมพ่นยานะครับ ก็ สองครั้งนะครับ ต่อหนึ่งชุดใบเนี่ย ระยะแตกปลี ระยะดาบนะครับ ไร้ริ้วรอยนะครับ เนี่ย ไร้ริ้วรอยส่วนใหญ่ก็โอเคครับ แต่ว่าต้นทุนผมใช้ต่ำนะครับ ก็ลองดูนะครับ ผมเคยทำวิดีโอไว้นะครับ ลักษณะการพ่นยาวิธีการพ่นให้ถูกจังหวะ อ่า เริ่มมีลงบ้างแล้วนะครับ เริ่มมีลงบ้างแล้ว อันนี้ก็ให้ดูนะครับ ลักษณะใบ เนี่ยนะครับ ลงสวนฝนตกหนักนะครับ ทั้งสัปดาห์ อันนี้ไม่ได้ปรับปรุงที่นะครับ แค่ไถตรงกลางเนี่ยนะครับ ไถ อ่า เขาเรียกว่ารถไถสาม ถ้าใต้เขาเรียกสามจานกับเจ็ดจานนะครับ เราไถแค่สองครั้งนะครับ ก็สามจาน รอบหนึ่ง เจ็ดจานรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ จะปลูกยางพารานะครับ เปลี่ยนมาปลูกทุเรียนนะครับ เนี่ยร่องน้ำนะครับ แต่ว่าดินร่วนบนทรายนะครับ พื้นที่สูงที่นี่นะครับ ไม่ท่วมนะครับ ไม่ท่วมระบายน้ำเร็ว อันนี้ต้นนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ วันนี้แสงต้องขอไปนะครับ เพราะว่า แสงไม่ค่อยจะมีนะครับ โอเค เดี๋ยวผมมา ชมวิวทั่วๆไปนะครับ วันนี้ก็ คลิปนี้สักสิบนาทีนะครับ ก็คุยไปเรื่อยนะครับ คุยไปเรื่อย อันนี้ก็ สรุปว่า ถ้ามันหยุดเนี่ย ผมทำการสะสมอาหารได้เลยนะครับ เนี่ยใบ ชุดที่สองนะครับ ใบชุดที่สอง ก็ระยะ กลางเต็มที่นะครับ กลางเต็มที่ สรุปว่าสัปดาห์นี้นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กลางเกือบหมดนะครับ เนี่ยนะครับ บางต้นก็เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กลางนะครับ เหลือปลายยอดนิดหน่อย ทำการสะสมอาหารได้นะครับ อันนี้กล้วยนะครับ น่าจะ เชื้อรานะครับ ถ้าตายแบบเนี้ย เดี๋ยวต้องฟันทิ้งนะครับ ฝั่งที่โดนไฟท็อปอยู่อยู่ฝั่งตะวันออกนะครับอยู่ฝั่งสวนยางพารานะครับสองต้น น่าจะเชื้อจากใบยางแน่เลยนะครับอาจจะเป็นไปได้สูงนะครับ พัดเข้ามาฝั่งนี้ ริมสวนคนอื่นเขาไม่ได้ปลูกยางนะครับ วางเว้นมาประมาณเกือบสิบปีแล้วนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีโรคนะครับฝั่งนี้ อันนี้นะครับเดี๋ยวพาดูต้นสองขาบ้างนะครับมี สมาชิก เคยสอบถามเข้ามานะครับ เขาก็มีประโยชน์นะครับช่วยในการพยุงต้นนะครับเวลาลมพัดแรงนะครับ แล้วก็แต่ผมอ่ะผมทำชิดเกินไปนะครับเนี่ย ต้นมันชิดเกินไปนะครับอันนี้เราทดลองนะครับเมื่อก่อนก็เรา ก็ยังไม่ได้ศึกษาทางด้านการเพิ่มขาต่างๆนะครับ แต่แนะนำให้เอาต้นขนาดเท่ากันนะครับมา มาทำนะครับไม่แนะนำ ให้เอาต้น ต้นกล้าต้นหมอนทองเราโตมากต้นกล้าที่ขาที่สองเราเท่านิ้วก้อยผมเห็นนะครับ มันไม่โตนะครับมันไม่โตคือมันไล่ไม่ทันครับยังไงก็มันไล่ไม่ทันนะครับ มันก็โลมอยู่ดีอ่ามันก็โดนโค่นอยู่ดีครับถ้าลมแรงๆนะครับเพราะว่าต้นพยุงมันเล็กนะครับ เหมือนเอาเชือกเล็กอะครับไปพยุงเสาไฟฟ้านึกออกไหมครับ เสาจะล้มอยู่แล้วนะครับเอาเชือก เล็กๆไปพยุงมันก็ล้มอยู่ดีนะครับก็คล้ายๆกันนะครับหลักการ อันนี้ก็ ลักษณะต้นก็ประมาณนี้แหละครับ อ่าก็ พอดูได้นะครับพอดูได้ บางส่วนนี้โคตรสวยเลยนะครับ แต่ว่าผมก็ได้ประมาณนี้แหละครับกับ เรามีงานประจำด้วยนะครับ อันนี้ให้ดูนะครับ มีสองขาด้วยนะครับต้นนี้มีสองขาด้วย เห็นไหมครับ ต้นผมเนี่ยเท่ากันเลยนะครับเนี่ย ถ้าเขาโดนไฟท็อปนะครับเขาจะโดนตรงร่องตรงนั้นนะครับไฟท็อป ร่องที่มันติดกันนะครับ ไม่เหลือนะครับสิบโคนก็ไม่เหลือถ้าไฟท็อป แต่เขาจะมีประโยชน์ ในเรื่องของการพยุงต้นนะครับเวลาลมแรงและก็ ในเรื่องของการหาอาหารนะครับช่วยได้นิดหน่อยนะครับ แต่ลักษณะการโตก็ไม่แตกต่างกันเลยนะครับกับต้นขาเดียว พุ่มอะไรก็เหมือนกันนะครับ โอเคนี้ ให้ดูเรื่อยๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็แถวสุดท้ายเนี่ยเราปลูกเพิ่มนะครับเราปลูกเพิ่ม อันนี้เพิ่งลงนะครับเพิ่งลงไปแล้วก็มันก็จะมี ตำหนินะครับริมสวนเนี่ยมันติดยางพารานะครับกิ่งจะไม่ค่อยมีปกติของเขานะครับให้เขามีต้นอยู่ก็ได้แล้วนะครับ ให้ออกมาฝั่งนี้ก็ได้นะครับ ขอสิบกิ่งสวยๆ ก็ได้แล้วนะครับไว้ลูก ฝั่งยางพาราก็ช่างมันนะครับ อันนั้นก็ เราขอนะตัดกิ่งนะครับยางทิ้ง ต้นนี้รู้สึกว่าเป็น น่าจะเป็นก้านยาวนะครับต้นนี้ เนี่ยครับ ที่จริงถ้าต้นอยู่แถวปกติก็จะโตมากแล้วนะครับ ต้นนี้ก็ไม่ค่อยจะโตนะครับ เมื่อก่อนจะถอนทิ้งนะครับเนี่ย ลำต้นยังเอียงอยู่เลยนะครับ ให้ดูนะครับเนี่ย แต่ว่าผมเว้นไว้นะครับ ก็เลยโตมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ อันนี้นะครับเป็นชันนะครับ ชันสี่สิบห้าองศานะครับ อันนี้เหมือนจะโค่นนะครับ ต้นเนี้ยผมว่ารากไม่ค่อยจะดีนะครับ มีสิทธิ์โค่นนะครับ ต้นเนี้ย เพราะว่าดึงแขนงออกเนี่ยนะครับ ต้นยังขยับอยู่นะครับ อันนี้ครับ มีโอกาสโค่น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้ามีลูกเนี่ยนะครับ ในต้นแบบนี้ถ้าเราพยุงสองขานะครับ มีประโยชน์นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ทำไว้นะครับ ช่วงนั้นเราก็ไม่รู้หรอกว่าต้นไหนมันมีปัญหาระบบรากหรือเปล่านะครับ แค่ทดลอง อันนี้ก็ให้ดูนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ไว้เรียนรู้ถ้าโคนก็ค่อยเอาต้นมาลงใหม่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวปีหน้าผมก็จะสะสางยอดต้นนี้นะครับ รู้สึกว่าผมตัดไปแล้วนะครับ ยอดสุดเลยนะครับ ตัดทิ้งประมาณ สามสิบ เซนนะครับ ตัดตอนเอาใบชุดแรกนะครับ อันนี้ก็ผมพาชม สอบถามกันได้นะครับ เดี๋ยวช่องคอมเมนต์ต่างๆนะครับ ในช่องเทคนิคทุเรียนใต้นะครับ ตอบหมดทุกคำถามนะครับ ที่ผมรู้ตอบหมดเลยนะครับ แบ่งปันกันนะครับ เพราะว่าทุเรียนใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์วิชาความรู้วิชาการร่วมด้วยนะครับ อันนี้ โอ้บางกิ่งก็ห้อยมากนะครับเนี่ย เชือกก็ตัดไปแล้วนะครับ ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ก็ให้ดูใบนะครับว่าใบชุดสองกลางนะครับ ทำการสะสมอาหารไปเลย พื้นที่ไหนที่ฝนหยุดนะครับ จะลงสารได้ก็ต่อเมื่อนะครับ ต้องมั่นใจว่าพื้นที่ของเราฝนจะหยุด ยี่สิบห้า วันขึ้น ยี่สิบ วันขึ้น หลังจากที่เราลงสารต้องแล้งนะครับ แล้วก็ควรสะสมอาหารให้เสร็จนะครับ ก่อนที่จะลงสาร โอเคไหมครับ คำถามนี้เข้ามาเยอะนะครับ หลังจากลงสารแล้วมีเวลาอีก สิบห้า วันนะครับ ก่อนรากจะตีปม ทำการสะสมอาหารได้อีก สิบห้า วันนะครับ แต่แนะนำควรสะสมอาหารให้เสร็จก่อนนะครับ ก่อนจะลงสารนะครับ วิธีสะสมอาหารก็บอกทุกขั้นตอนนะครับ มีวิดีโออยู่ค่อนข้างละเอียดนะครับ ที่ผมทำไว้นะครับ โอเคนะครับ ก็ต้นจะประมาณนี้แหละนะครับ อ่า อันนี้กิ่งแห้งนะครับ ไม่ได้เดินมาดูกิ่งตายนะครับ อ่า เห็นไหมครับเนี่ย อันนี้ก็ เอาออกไปเลยนะครับ นี่ต้นนะครับตอนนี้ก็เริ่มมีแสงแดดแล้วนะครับ เวลามีแสงแดดเนี่ยชาวสวนค่อนข้างดีใจนะครับ อันนี้ผมให้ดูนะครับ เนี่ยใบชุดสองนะครับ ต่อให้เรา ทำใบแรกให้ใหญ่นะครับบางต้นเนี่ยใบแรกก็ไม่ใหญ่เท่าที่ควรนะครับแต่พอใบสองมา ตรงกับช่วงฝนตกเยอะนะครับผมแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเนี่ย ไม่ได้บล็อกไม่ได้อะไรเลยนะครับได้น้ำฝนมานะครับ ใบชุดสองเนี่ยโตกว่าใบชุดแรกแล้วนะครับก็สรุปว่าเขาจะดึง ใบดึงดึงใบที่หนึ่งนะครับดึงอาหารใบที่หนึ่งเนี่ยมาส่งส่งต่อใบที่สองนะครับ เนี่ย ก็เราต้องเติมอาหารเยอะขึ้นนะครับเยอะขึ้น อันนี้ข้อเสียนะครับเราใช้ หมายถึงว่าเราพ่นหลายครั้งนะครับถึงจะเต็ม แค่นี้ครับออกดอกได้เหมือนกันนะครับ แต่วิธี เติมอาหารของเราจะเยอะขึ้นนะครับอันนี้ข้อแตกต่าง พื้นที่รัตภูมิสงขลานะครับเผื่อมี สมาชิกใหม่เข้ามาชมนะครับ อันนี้ก็ต้นส้มนะครับโซนนี้ก็อย่างที่บอกนะครับเราปลูก มันนะครับเมื่อก่อนดูดธาตุอาหารหมดนะครับ ไม่ค่อยจะโตนะครับ อันนี้ผ่านมาต้น หลงอันนี้หลินลับแลนะครับหลินลับแลก็ใบชุดสองเริ่มที่จะกลางนะครับ หลินลับแลมีสองต้นนะครับอันนั้นก็จะเป็น มะม่วงหิมพานต์นะครับหรือว่าหัวคกนะครับทางใต้ แต่ละภาคเรียก ต่างกันนะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นหลินลับแลนะครับ หลินลับแลนะครับมีหลงลับแลด้วยนะครับสองต้นตรงนี้ อันนี้ก็ริมสวนแล้วนะครับ อ่านี้ใบหมดอายุนะครับ ใบหมดอายุ บ้างนะครับ นี้ใบกลางเรียบร้อยนะครับ แต่ค่อนข้างเสียดายนะครับยังทำอะไรไม่ได้นะครับผมไม่สามารถ สะสมอาหารได้เลยนะครับ เพราะว่าดูแล้วไม่กล้าเสี่ยงนะครับฝน เยอะ อันนี้ให้ดู ทั้งสวนเลยนะครับก็ อยู่ลักษณะใบแบบนี้นะครับเท่าที่เดินดูมานะครับ อันนี้ก็ เข้ามาเจอท่อนะครับล้มล้มระเนระนาดนะครับจ้างเขาต่อนะครับ โอเค เรื่องของท่อเดี๋ยวค่อยมาแก้นะครับ อันนี้ครับ เห็นกล้วยมีใช่ไหมครับเนี่ยค่อนข้าง เยอะเหมือนกันนะครับเราปลูกทีหลังนะครับ ลงกล้วยเมื่อก่อน ไม่ได้ปลูกกล้วยนะครับ นี่แหละครับต้นส้ม เพิ่งจะโตนะครับ สี่ปีเดี๋ยวลุ้นให้มีดอกดูว่าจะมีดอกไหมนะครับปีนี้ อ่า เดี๋ยวถ้าติด ผมจะไว้สักลูกสองลูกนะครับ ถ้าเขาติดเนาะ นะครับ น่าจะได้อยู่มีกิ่งโตๆสักสองสามกิ่งนะครับ น่าจะเลี้ยงไหวอยู่ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูโซนตรงกลางกันบ้างนะครับ โซนนี้ที่ผมชอบมาแวะถ่ายบ่อยนะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้ถังพ่นยานะครับ ขี้เกียจเดินไกล เนี่ยครับ ใบก็อยู่ระยะนี้ครับ อ่า อนุสุดก็ประมาณเจ็ดเมตรนะครับ ต้นก็เริ่มชนนะครับ โอ้โห ใบโตมากเลยนะครับ เนี่ย เกือบเท่าความมือนะครับ ผมมือเล็กด้วยนะครับ เนี่ย ก็ อันนี้ไม่ได้ทำอะไรนะครับ มันได้น้ำฝนนะครับ ไนโตรเจนนะครับ กลางพึบเลยนะครับ โตมากๆ ต้องเติมอาหารเยอะนะครับ แต่ว่า ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าต้น เตรียมความพร้อมได้ดีอยู่นะครับ ลักษณะแบบนี้ มีพี่ๆเขาจะเข้ามาชมด้วยนะครับ ที่สวนเนี่ยก็ยินดีนะครับ ผมจะอยู่เสาร์อาทิตย์นะครับ ต้อง ติดต่อล่วงหน้านะครับ เพราะว่า จะได้มีเวลานะครับ ปกติแล้วก็จะไม่ค่อยว่างนะครับ เพราะว่าทำงานประจำด้วยนะครับ ขอเวลาอีกหนึ่งปีนะครับ ก็เดี๋ยว ก็หมดแล้วนะครับ ทำงานประจำเนี่ย ตั้งเป้าทำอีกปีนึงนะครับ จะลุยสวนนะครับ ออกมาลุยสวนเลย อันนี้นะครับ โอ้โห โตมากๆนะครับ ต้นนี้ อยู่พื้นที่ สูงนิดนึงนะครับ พื้นที่ตรงเนี้ย เดี๋ยวมาดูรากกันนะครับ โอ้โห นี่รากเต็มเลยนะครับ เนี่ยรากฝอยนะครับ ต้นนะครับ ดูแขนง กินปุ๋ยไปอิ่มเลยนะครับ ใบโตมากแขนง โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ น่าจะมีประโยชน์นะครับ ใบลักษณะใบของ ต้นนะครับกำลังกลางเนี่ย ถ้าเราจะสะสมอาหารนะครับ ก็ดูของผมเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับ ก็ แต่ละต้นมันก็กลาง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ทำการสะสมได้เลยนะครับ ใครที่จะลงสารก็ใบลักษณะนี้นะครับ ลงสารได้เลย พื้นที่ที่ แห้งแล้งนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ มีคำถามก็คอมเมนต์ ในช่อง กันได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ